สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับ
ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ หลวงพ่อบอกว่า บวชมาตั้งนานเพิ่งบรรลุ ตอนทนายตั้มมาบวช ทนายตั้มมาบวชไลฟ์สดเชิญชวนผู้คนมาทำบุญได้มากมาย ยอดยังเข้าบัญชีวัดไม่หยุด เข้ามาตลอด ตอนนี้ร่วม สี่แสน กว่าบาทแล้ว ท่านบอกว่าเหมือนพลังมด ทยอยมาแต่มาไม่หยุด มาจากทั่วทุกทิศเลย ไม่เคยเห็นการรวมพลังกัน นี่มันยิ่งใหญ่จริงๆ ช่วยเหลือวัดในยามนี้ได้เยอะ ทนายตั้มมาบวชอีกนะ ว่างก็มาบวชเรื่อยๆเลย ทนายตั้มบอกว่าจะไม่ให้ผม ผมขึ้นเลยเหรอครับ ฮ่าฮ่าฮ่า สาธุ ดีใจมาก นอกจากทนายตั้มได้บวช พระเคร่งครัดอยู่ในศีล ปฏิบัติ กิจสงฆ์ครบแล้ว ยังได้ทำความดีให้วัดด้วย สาธุ อนุโมทนาบุญให้กับเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ กับผลบุญใหญ่ในครั้งนี้ ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่า เราคนเชียงราย ขอขอบคุณทนายตั้มและกลุ่ม เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชนมากๆนะคะ ถัดมานะครับบอกว่า มีหลวงพ่อทวินยืนคู่เลย กดขำคงไม่บาปนะ เพราะความน่ารักในสำนวนของทั้งหลวงพ่อและหลวงพี่เลย ถัดมานะครับบอกว่า สาธุ บุญอันยิ่งใหญ่ด้วยค่ะ ถัดมานะครับบอกว่าจะไม่ให้ผม ผมขึ้นเลยเหรอ ประโยคนี้ผมขออนุญาตขำนะคะ ถัดมานะครับบอกว่า สาธุค่ะ ขำ ทิศจะไม่ให้ผมขึ้นเลยเหรอ คราวหน้า ชวนทนายรัชพลไปด้วยเด้อ ไม่ต้องโกนผม บวชได้ตลอด ความคืบหน้าล่าสุดจากทาง Facebook ของคุณวีระหลงสมบุญได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ ท่านอัยการทดสอบความยุติธรรมของครอบครัวตายาย เนื่องจากคดีอุ้มเด็ก ซึ่งตำรวจ ขอจับลุงพลเป็นผู้ต้องหา การเขียนสำนวนตั้งแต่เด็กหาย เรื่อยมาจนจับคนพาไป ผ่านเลย สิบห้า เดือนเศษ สำนวนนั้นได้ส่งให้อัยการตรวจสอบในส่วนที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับผู้ต้องหาเสร็จแล้ว ถือว่าตำรวจส่งสำนวนให้อัยการพิจารณาแล้วอย่างไม่เป็นทางการ สำนวนที่เหลือแค่นิทานประกอบ จึงไม่สำคัญ อัยการท่านไม่ส่งฟ้อง ลุงต่อศาลให้ เพราะสำนวนเป็นศูนย์ คือลุงพลไม่ใช่คนร้าย ท่านจึงให้ตำรวจเรียกครอบครัวตายายมาพูดคุย รวม สิบเอ็ด คน เพื่อสังเกตความยุติธรรมในครอบครัวใหญ่นี้ ผลลัพธ์ที่ได้ก็ไม่ผิดหวัง อัยการรู้ดีว่า ตัดสินใจไม่ส่งฟ้องลุงถูกต้องแล้ว ตำรวจมีสามทางเลือกคือ หนึ่ง สั่งฟ้องลุงตามใจตัวเอง ตามที่ปักธงไว้ ก็จะเสียหน้า สองถึงสี่ ต่อ คือจับและสั่งฟ้อง แต่อัยการท่านไม่ฟ้อง สอง ตำรวจสั่งไม่ฟ้อง ลุงยื่นต่ออัยการ วิธีนี้ก็ดีที่ตำรวจเสียหน้า หนึ่ง ต่อ สาม ปล่อยให้ตำรวจจับคนร้ายตัวจริง ซึ่งทราบแล้ว วิธีนี้ดีกว่า สอง ข้อแรกเพราะเสียหน้าน้อยกว่า แถมได้รับคำชื่นชม ว่าจับคนร้ายได้ ผู้คนให้อภัยข้อผิดพลาด ไม่มากก็น้อย ข้อสามนี้ เคยเกิดขึ้นในแต่ละขั้นตอนของคดีมาก่อนหลายคดี ซึ่งทำได้แน่นอนเพราะเมื่อรู้ตัวคนทำผิด ตัวจริงตำรวจก็ต้องจับ จะนิ่งเฉยได้หรือ ตอนนี้ยังมีนิทานนายแม่อีกด้วย ท่านผบ.ตร.สุวัฒน์จะเลือกวิธีใดดีครับ สวัสดีครับ วีระหลงสมบุญ
ความคืบหน้าล่าสุด ทนายตั้มบวชพระวัดห้วยปลากั้ง ไลฟ์สดบิณฑบาต เอฟ ซี แห่สาธุถามถึงหมายเรียกคดีลุงพล ผู้สื่อข่าวรายงานว่าช่อง YouTube ของทนายตั้ม ช่องชื่อ ทนายตั้มษิทรา ล่าสุดได้มีการไลฟ์สดภายใต้หัวข้อชื่อ ร่วมบุญ วัดห้วยปลากั้ง หลวงพี่ตั้มบวชแล้วจะสึกไหม หมายเรียกพยานคดีลุงพล มาฟังพร้อมกันนะโยม หลังจากบวชเป็นพระจำวัดอยู่ที่วัดห้วยปลากั้ง จังหวัดเชียงราย ซึ่งในคลิปได้ถ่ายในช่วงใส่บาตรก่อนจะเผยให้เห็นถึง โรงพยาบาลห้วยปลากั้ง ซึ่งยังสร้างไม่เสร็จ แต่คาดว่าจะเสร็จปีหน้า หลวงพี่ตั้มได้ระบุว่า การตัดสินใจบวชที่วัดนี้ เพราะเห็นว่าหลวงพ่ออุปการะเด็กเยอะ ซึ่งคิดว่าถ้ามาบวชที่นี่ จะช่วยเป็นสะพานบุญให้หลวงพ่อ หาค่าใช้จ่ายช่วยทางวัด ขอบคุณ เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชน และ เอฟ ซี ลุงพลช่วยประชาสัมพันธ์ บริจาคเข้าวัดโดยตรง ซึ่งก็ได้แนบเลขบัญชีของทางวัดไว้ให้ด้วยเช่นเดียวกัน สำหรับหมายเรียกคดีลุงพลนั้น ได้กล่าวว่าตำรวจน่าจะยังสอบไม่เสร็จ เลยขอให้สอบเพิ่มเติม ในส่วนของไทม์ไลน์และในส่วนของทางวิทยาศาสตร์ ก็คงจะให้พยานไปตามปกติ ส่วนเรื่องบวชนานแค่ไหน ตอนแรกที่มาบวชไม่ได้วางแผนล่วงหน้านานอะไร แต่เห็นว่าคดีต่างๆที่ขึ้นศาลท่านเลื่อนหมด ด้วยวิกฤตโควิด เลยขึ้นมาหาหลวงพ่อ ถามว่าบวชได้ไหม ช่วงกลางพรรษา หลวงพ่อบอกว่าได้ เลยขอหลวงพ่อบวชสั้นๆ มีเวลาบวชเจ็ดวัน เลิกศึก คือวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม หกสี่ เราบวชเท่าที่มีเวลา ความคืบหน้าล่าสุดจากทาง เฟซบุ๊ก ของทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุล ได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ ลุงรอดฟ้องไม่ทัน เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ หลังจากนั้นก็หาเหตุมาฟ้องยาก ยกเว้นมีอะไรอยู่เบื้องหลัง งั้นหลัง ยี่สิบเจ็ด สิงหานี้ ถ้าลุงยังหลุดหลุดอีก คดีหมั่นไส้อาจเกิดขึ้นได้ ราชการเขาถึงกัน งั้นถ้าจะให้ดีบวชตามที่พระผู้ใหญ่แจ้งเตือน ไม่งั้นจะวุ่นวายเฉียดคุกตารางอีก ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ของทนายนิทัศน์ถูกเผยแพร่ออกไป ก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่าจริงค่ะ อยากให้ลุงบวชมากๆ เผื่อกุศลผลบุญจะหนุนนำให้อะไรดีขึ้น ถัดมานะครับบอกว่า เป็นกำลังใจให้ค่ะ พี่ทนายนิทัศน์ ถัดมานะครับบอกว่า ชัยพล ชาย หัวใจแกร่ง ขยัน ดี แต่ดื้อรั้นโคตรๆ ฮ่าฮ่าฮ่า ถัดมานะครับบอกว่า เห็นด้วยค่ะ เพราะความกล้าคิด กล้าพูด กล้าทำ เลยทำให้เป็นคน เป็นประเด็น ตลอด ถัดมานะครับบอกว่า ถูกค่ะ ถัดมานะครับบอกว่า ใช่ค่ะ ทำไม เขาชอบทะลึ่งมากไม่หยุดไม่หย่อน สงสารคนที่คอยตามแก้ปัญหาให้ตลอด ถัดมานะครับบอกว่าใช่ค่ะ บวชสักสิบห้าวัน ถัดมานะครับบอกว่าบวชตามที่พระผู้ใหญ่แจ้งเตือน อนุโมทนาสาธุค่ะ ถัดมานะครับบอกว่าท่านพูดถูกแล้ว ถ้าอยู่อย่างนี้น่ะ ต้องมีสักวัน มีเรื่องมีปัญหาตามมา เพราะเท่าที่ดูน่ะ ลุงอารมณ์ไม่นิ่ง ถัดมานะครับบอกว่า จริงค่ะ ถัดมานะครับบอกว่า ลุงคะ บวชเถอะค่ะ ทุกอย่างจะดีขึ้น ถัดมานะครับบอกว่า ลุงพลเป็นคนดี แต่เป็นคนดื้อค่ะ ถัดมานะครับบอกว่า ไปบอกลุงสิ มาโพสต์นี้เขาจะได้อ่านไหมนะ ถัดมานะครับบอกว่า ใช่ ควรระวังตัว ให้อยู่แบบเรียบๆ ไม่ควรจะถ่ายคลิปทุกเวลาที่ทำการทำธุระสำคัญ มันทำให้มีช่องว่างที่เขาอาจจะเอามาเป็นข่าว วงเล็บ ไม่ให้มีข่าวด้านลบดีที่สุด รออีกหน่อยนะ